อ่าสวัสดีครับพี่น้ำครับ
ค่ะ
จ้าวันนี้มารับบริการอะไรครับ
มาแก้หน้าผากน่ะค่ะ
แก้หน้าผากเนาะทำไมถึงต้องการมาแก้หน้าผากครับมีปัญหาอะไรเอ่ย
ค่ะ ก็ไปทำมาแล้วก็ซิลิโคน <laughs> เห็น เห็น
อ่า
รอย
โอเค
นะคะ เป็นขอบ
ก็คือเคยไปเสริมหน้าผากด้วยซิลิโคนมาแล้วนะครับแล้วก็มีปัญหาก็คือมันมีขอบนะครับก็จะเห็นชัดเจนเลยเนาะ
ใช่ๆ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือวันนี้ก็ตั้งใจที่จะมาถอดแล้วก็เสริมหน้าผากเลยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
พี่ อ่าคือเคสของพี่น้ำเนี่ยจะเป็นเคสที่ไม่อยากจะถอดพักซิลิโคนนะครับอยากจะถอดแล้วก็ใส่ไปเลยแล้วก็เลือกรับบริการโดยใช้วิธีการ CT-scan นะครับก็จะเป็นเทคนิคโดยการไม่ต้องถอดพักนะครับแล้วก็เลือกซิลิโคนที่เหมาะกับสรีระหน้าผากของเรานะครับก็อันนี้ของเราใช้ของซิลิโคนที่นำเข้าจากเกาหลีนะครับของบริษัทฟิตมีนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายของทางเกาหลีนะครับเราก็จะเอ่อ CT-scan นะครับแล้วก็ใส่ซิลิโคนที่ออกแบบเฉพาะแต่ละบุคคลนะครับมีชิ้นเดียวในโลกนะครับซึ่งจะเหมาะกับทางสรีระของโครงหน้าของคนไข้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเฉพาะตัวนะครับก็ส่งตรงมาจากเกาหลีเลยนะครับเดี๋ยวชิ้นนี้ก็จะไปอยู่บริเวณหน้าผากของทางพี่น้ำนะครับอ่าคือสอบถามนิดนึงครับทำไมถึงเลือกมารับบริการที่ Banana Clinic ครับ
ก็ค้นเจอใน อ่า เฟซน่ะค่ะ
Facebook มันเด้งใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ แล้วก็เข้าไป
ดูรีวิว
สำรวจดูในรีวิวที่ยูทูบนะคะแล้วก็มั่นใจคุณหมอ
อ๋อ
ทีนี้ก็
คือ มาปรึกษาคุณหมอรอบนึงแล้วด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ แล้วก็พอมาปรึกษาคุณหมอ เห็นคุณหมอมั่นใจเต็มร้อยค่ะ เพราะว่า
<laughs> คือคือได้คุยกับคุณหมอรู้สึกว่าคุณหมอ
โอเค ใช่ อุ่นใจอุ่นใจค่ะใช่ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยธุรกิจกับเราใช่ไหม อ่าแล้วก็ราคาที่อ่าทางคลินิกแนะนำไปก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในกำลังที่เราจ่ายได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเอ่อตอนระหว่างทำนี่ใช้เวลารอซิลิโคนนานไหมครับถามพี่น้ำ
อ๋อก็
หลังจากที่เจอคุณหมอแล้วคุณหมอให้ไป CT-scan ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ก็
รอกี่วันประมาณครึ่งเดือน
อ่า ใช่ ประมาณครึ่งเดือนได้
อืม
ได้
ก็ใจจดใจจ่อเลยเนาะอยากจะมาสวยไวๆ
โอ้โฮ ใช่
อืมก็ตอนนี้เคสที่เป็นงานเคยเคยเสริมเพจซิลิโคนมาแต่ว่าอยากได้ซิลิโคนที่เหมาะกับแต่ละบุคคลเหมาะกับเฉพาะเราเลยเนี่ยก็มีเทคนิคอีกแบบหนึ่งคือการใช้
ค่ะ
CT-scan นะครับโดยที่ไม่ต้องถอดพักก็สามารถออกแบบซิลิโคนได้เลยนะครับโดยที่เราจะใช้เข้าเครื่องนะครับ CT-scan นะครับแล้วก็ทางเกาหลีก็จะโมซิลิโคนหน้าผากออกมาให้นะครับซึ่งจะเหมาะแต่ละบุคคลนะครับยังไงถ้าสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งหลังจากที่พี่น้ำนะครับเสริมหน้าผากที่จากเกาหลีแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเนาะโอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีจ้า